สวัสดีครับ Thaiidpa มาพบกันอีกแล้ววันนี้เดินหลังวังก็เลย เข้าร้าน Glock อีกแล้วครับฝนตกไปไหนไม่ได้เลยนะครับ ก็มีอะไรมาฝากนิดนึงเรื่องอุปกรณ์และความแข็งแรงของมันนะครับ บางคนบอกว่าปืนพลาสติกทีนี้เราจะมาดูว่ามันเป็นพลาสติกอะไรยังไงนะครับออลองรื้อกันออกมาเอาสไลด์ออกไปปุ๊บ เราจะมาเจออุปกรณ์ตรงนี้ นี่ตัวบังคับรางสไลด์ตรงนี้นะครับ ตัวโลหะเนี่ยบางคนบอกโอ้เจ้าปัญหามากเลยทั้งหน้าทั้งหลังตัวนี้เขาเรียกว่า locking block นะครับ ตัวนี้เป็นตัวบังคับรางสไลด์ตัวหลังนะครับ บางคนบอกว่ามันไม่น่าจะแข็งแรงนะมันเป็น ขึ้นมานิดเดียวเองนะฮะ ออลองสอบถามแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันมีวิธีการหล่อขึ้นรูปมาแบบพิเศษเลยนะครับมันไม่ใช่เหล็กปั๊มขึ้นมานะครับ ก็มีตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับ เป็นตัวนี้นี่อันเดียวกัน นะตัวรางหน้าเนี่ย อันเดียวกันเลย ตัวนี้ลองดูแล้วนะครับพินิจพิเคราะห์ดูมันมันไม่ใช่เหล็ก ปั๊มขึ้นมานะ มัน โหแข็งมากครับลองสอบถามที่ที่ร้านนี่นะครับ พี่แกบอกว่าไปดูโรงงานมาแล้ว นะครับกรรมวิธีการขึ้นรูปของเจ้าหมอเนี่ย เอ่อเขาบอกขึ้นรูปแบบคล้ายๆคนที่เรียนช่างโลหะคงรู้ฮะ เขาเรียกว่าการ lost wax อะไรประมาณนะแต่ตัวนี้เนี่ยเขาบอกมันเป็นเหมือนกับเอาโลหะที่เป็นผงๆมาเข้าไปในแบบโพลิเมอร์นะครับแล้วก็เข้าไปอดอัดด้วยความร้อนแล้วก็ pressure สูงเนี่ย จนกระทั่งหลายๆพันองศาเลยแล้วก็ออกมามันเป็นรูปนี้นะครับ ออ ลองบีบแล้วอ่ะ มันไม่สะเทือนเลยครับ <laughs> มือจะพังก่อนนะ สรุปว่ามันไม่ใช่เหล็กปั๊มขึ้นรูปนะครับคือเขาหล่อตามแบบนี้ขึ้นเป็นรูปมาเลย แล้วก็ถึงจะมาอัดโพลิเมอร์ที่มีความเข้มสูงตัวนี้ นะครับต้องใช้แม่พิมพ์แบบโหแรงมหาศาลเลยนะครับตัวนี้ก็แสดงว่าเอาเรื่องอยู่ทั้งยวงมันเป็นอย่างนี้นะฮะดูนี่ทั้งคอเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยบริเวณนี้ทั้งบริเวณเป็นตัวที่รับแรงไอ้ตรงนี้ไม่เกี่ยวเลย นะครับเป็นตัวที่รับแรง นะฮะเสร็จแล้วก็มายวงหลังนี่ทั้งยวงเหมือนกัน อ่ายวงหลังเนี่ยทั้งยวงเลยเนี่ยตัวนี้ เนี่ยลงมาถึงข้างล่างเลยเลยในอุ้งมือเราเนี่ย นะครับตัวนี้โหแบบ มัน support ดีนะดูนะ เนี่ยเวลาใส่เข้าไปก็ประมาณนี้ครับเนี่ย ก็ อืมน่าจะคงทนถาวรดีทีเดียวแหละผมว่า เอ่อหลายๆคนที่ทำปืนโพลิเมอร์ก็คงทำแบบนี้หมดแล้วนะครับโน้ตฮาวอะไรก็คงไม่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 หนีกันแล้วล่ะ เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรอะไรก็พอกันแต่ทีนี้ที่มันน่าทึ่งก็คือเออมันขึ้นรูปมา เจ๋งมากเลยตัวนี้ นะครับ สุดยอด อืมสมแล้วครับที่เอาไว้ฝึกนะฮะตัวนี้ ทนทานดีครับ เดี๋ยวจะรีวิวอันอื่นต่อไปให้ดูเรื่อยๆนะครับว่ามันมีอะไรยังไงอีกข้างในเนี่ยมีเยอะแยะเลยที่ที่น่ารีวิวนะตัวนี้ สไลด์แบบนี้ ถ้าปืนถูกๆเราจะทำเล่นเองนะ แต่นี่มันแพงครับเลยทำไม่ได้นะใครมีสไลด์ไม่ชอบหน้าโยนมาให้เราก็ได้เดี๋ยวเราจะทำเองนะครับขอบคุณครับ